สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เขามาหับส้ม ซ่องสาวน้ำบ้านนาสบายดียามเช้าๆเด้อ ลืมเอาว่าออกก่อนไปแย่แม่งอันนี้ก่อนจังมาเอาออก บ่ดาวกำลังถืออัน <laughs> ที่จริงอะมันเป็น ที่ใส่ดักปลา แยงที่ใส่ดักปลาแต่ว่าเฮาสิเอามาแย่แมง ขี้ไห่หรือว่าแมงสร้างนั่นเอง ต้น เทิงเทียงเฮานี่แหละแล้วก็ เห็นอยู่ต้นม่วงน้องแม่มเอ้ยน้องอันดู ปะ
ไปพี่น้องสบายดีเด้อ
เมื่อคืนนี่นอนเด็กแน่พากันตื่นสวยเนี่ยจักหน่อย นี่กำลังหนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยงกระป๋อมแล้วก็เด็ก แล้วก็นอนตื่นสวยเนี่ย กำลังนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮากะ ใหม่ๆเลยพี่น้องบ่มีข้าวเย็น สดๆเลยขาวขาวข้าวเหนียว นึ่งใส่ หวด แล้วก็ปิดไว้ยัน อิหยังมาลง ผูกไว้บ่ จังบ่หลุด
สุดได้เลย
ถูกหัว <laughs> มันคืออยากเอียงข้างหนึ่ง แต่แสงตะเวนพี่น้อง กับเทียงหน้าหน่อยฮะ เช่นเก่าเช่นเคย หาพอได้กินเมื่อคืนนี่ก็ไปย่างกับป้อมกะ ได้อยู่ได้ หลายโตเติบ ได้วัง10 กว่าตัวแหละ หาไปจังสิแหละอยู่บ้านเฮา มีหยังก็หา ตุ่มกุ้งกะ เดี๋ยวตอนแรงที่ลงไปใส่พี่น้องเอ้ย เคยเห็นอยู่ได้เมื่อวาน เนี่ยลองเบิ่ง ต้นกกบกได้ เทิงเทียงอันนี้เทียงหน้าเฮาพี่น้อง นี่เทียงหน้าเฮา
ไม่ตา
ยังเข้าตา แมงไม้เข้าตา มันต้องแยงแห้งบ่ จะคือหลายๆสำใดแหละมันอยู่ตามต้นบก
เบิ่งก็ เจ้ามันสิเว้าว่ามันก็เหลืองหูเนาะ
เฮาเห็นอยู่ต้นสังต้นลุ่มพุ้น มีอยู่
สองสามโต
สองสามโตหนึ่ง
เออ
โอ้ย เลาะแหย่แมงขี้ไห้พี่น้องเอ้ย แมงสร้าง เออ ทางเข้าไปเลาะ มันเป็นอยู่เป็นพุ่มอยู่ดอก โอ้ย ไปเบิดแล้ว
บ่ได้กินแล้วก็ได้
<laughs> บ่ได้ของบ่เป็นตาได้กิน มันบ่อยากหลายเนาะ นี่ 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 เป็นพุ่มเลยทางนี้ เอ้ย เข้าไป เออ แฮงๆ เด้นะ มีได้นะ เทิงขึ้นไปอีกดูหาดาว นี่เทิงงานะ ทางพี่ ทางพี่ พี่ บ่ พูน ข้างพูน เออ ตัวนั้นแหละ นั่นแหละ ตัวลุ่ม โอ้ย ข้างนี้ก็มี มัน อุ้ย หล่นหมดแล้วข้างนี้นะ มาพี่ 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 เออ เออ
นี่
เออ เออ ตัวนั้นแหละ โอ้ย ใบมันทางพี่ โอ้ย เป็นไงแต่มันบ่มี เอา เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ไหน อย่างที่ทัดนั่น
อยากให้มันหายากเว้ย ยากแน่แหละ มันบ่ค่อยมี คือแต่ละปีแต่เก่าห้วย
เก็บ
เอาเป็นเครื่องคุเครื่องทางแหละ
แต่อยู่กับบ่หลาย นี่ ตามต้นงิ้ว
กะปูก็ยังบ่ไปทางใด ยังมาคือเก่า
<laughs> กะปูก็อยากมานำ แต่คืนนี้ก็ แล้วขัวใส่กันกับแมงขนุนกับแมงอันเด้ กับแมงอันนั้นเด้
แมงขนุนมันอยู่ไส
แมงขนุนกับอันตัวเฮาได้เมื่อคืนนี่นะ
มันอยู่ไส
อยู่ตู้
มีบ่สองต้นเด้อ
จักเด้ หาไงลองเบิ่ง เก็บไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย มาเบิ่งหวดข้าวกันเด้อพี่น้องบัดนี้ กลับมาเถียงนาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย มาช่วยข้าว ข้าวกำลังสุก บ่ได้ก็มาแหละ ได้หลายบ่ ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง รอบนี้ก็เอามาขัวใส่กับแมงขนูน แล้วก็แมงอัน แมงหยังเนาะ แมงแคงบ่ ที่ได้มานะ สวยเลยพี่น้อง เอาใส่ติ๊บเลย กลืนอายฮ้อนๆเลย <laughs> หนึ่งลายเลย ถ้ามันขายกันเนาะ ได้หลายเติบอยู่ ถุงละ 10 บาทก็บ่หลายปานใด สมมุติว่าอยู่ในเมืองหั้นนะ แต่ว่าอยู่ตามบ้านนอกเขานี่หนึ่งเป็นสองสามติ๊บ
กินกันเต็มที่
กินกันเต็มที่พี่น้องเอ้ย นี่
กินข้าว
นี่พี่น้อง แมงอันนี้เฮาไปแหย่มาก็ได้บ่หลาย ไปบ่ไกลได้ ไปแคมๆเถียงนั่น คันไปไกลคือเก่านั่นสิได้อยู่ เพราะว่าแม่ย่าเพิ่นออกมาสวย มื้อนี้เพิ่นไปงานแต่งงานดองเขาเจ้าในข้างเฮือนนั่นแหละ เพิ่นไปกินซี้นมื้อนี้ ไปซอยงานเขาเจ้า พี่น้องเบิ่งดูบักม่วงเฮา ดกอยู่เด้อ บักม่วงกระสอปีนี้ ดกอยู่ ยังน้อยอยู่ ยังบ่ทันพอกินส้ม ถ้าพอกินส้มเนี่ย เสร็จเฮาแหละ แซ่บแน่นอน ป๊าด พี่น้องเอ้ย บักกล้วยกะลักสุกแล้วบาดนี้ โอ้ย พู้น สงสัยต้องได้ตัดลงแล้วแหละ ตัวเก่าที่ตัดไปนั่นก็เหลืออยู่หวีหนึ่งแล้ว กำลังสิเบิด นี่ ตัวใหม่สุกขึ้นมาใหม่อีกแล้ว เหลือง สวนกล้วยค่ะ นี่ต้นดอกฮัก พอดาเพิ่นก็เอางัวออก ปล่อยงัว แม่ย่าไปงานแต่ง พอดีมันอยู่ใกล้บ้านใกล้เฮือนน่ะเด้ ก็เลยให้แม่ย่าไป เฮาก็เลยบ่ได้ไป งานแต่งกะแบบเรียบง่ายหั้นนะ เขาเจ้าจัดแบบเรียบง่าย ต้นดอกสะแบง เถียงนาน้องเนย พี่น้องเอ้ย ลายตานำข่อยอยู่บ่ นี่ ต้นสะแบง ต้นสะแบง อากาศเย็นเย็นตอนเช้าๆนะ จักเป็นอะไรมื้อนี้อยากครึ้มๆ คิดว่าสิยาหนาวแล้วก็ยังหนาวอยู่ เอ้า พอตกดึกก็เฮานอนประมาณเกือบๆเที่ยงคืนนี่แหละ เพื่อไปเยื้องมาแล้วก็มาเข้ามาน้ำ อาบน้ำ จั่งได้นอน ก็เลยนอนดึกเมื่อคืนนี่ ปล่อยงัวออกมาจากคอก บ่ผูกไว้บ่จักโต ผูกไว้นำ <laughs> ค้านนำมันลอย ตอนเช้านั้นบ่ค่อยอยู่ มีแต่ไป หลังจากที่เฮาปล่อยงัวออกแล้ว หัวสิงไคพี่น้องเอ้ย ปลูกแถวนี่แหละ แถวแคมๆ หนอง นี่ เป็นตาสะออนหมากกล้วยเนาะพี่น้อง ป๊าดโถ สุกอีกแล้ว กินนำก็บ่ทัน <laughs> ถ้ามันสุกคาเครือจั่งตัดว่ะ รอบนี้เฮาสิเฮ็ด เฮาสิห่อข้าวต้มเนาะ แล้วก็สิเอาไปทอด เฮ็ดแบบกล้วยเบรกแตกหั้นนะพี่น้อง นั่นแหละ ไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฮาต่อกันเลย เป็นตาสะออนเนาะพี่น้อง หมากงิ้ว ดกแท้ดกว่า ดกเป็นพวงเลย โอ้ย เป็นพวงเป็นพวงพุ้น จนง่ามันน่ะสิลิ โอ้ย ลิแล้ว โอ้ย เสียดายเด้ ยังบ่ทันได้แก่ซ้ำ ง่ามันลิก่อนเลย เพราะมันเป็นพวง เป็นผัว เป็นผัวเด้ ง่ามันละฮับน้ำหนักบ่ไหวนะ ลิลงมาเลย ลมนะ ยามเช้าก็ลม อยู่คันหนองนี่ ทั่วอยู่ หมากงิ้วฮะ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเฮาอีก พอเก็บแล้วจ้ะ อุ้ย ยังเจาะมันน่ะ แมงไหม้บ่ เห็ดนางฟ้าเฮา ตอนเที่ยงจึงเก็บก็ได้ ฮะ นี่แหละ เห็ดเฮาก็พอได้เก็บกิน งามเด้ ออกหลาย คิดว่าเพิ่นยาออกเลย เชื่อเห็ดที่เฮาเอามานี่ดีอีหลีเด้ <laughs> ออกได้ตลอดเฮ้ย ได้เก็บตลอด บ่มีขาด อย่างมันบากันเนาะ สองมื้อ มื้อที่สามก็ได้เก็บอีกแล้วแค่นั้น งามแต่ได้สีสันก็ยังสีคือเก่าอยู่ คิดว่าสีสิจางลงบ่พี่น้องเอ้ย ยังสภาพเก่า ออกหลายคือเก่า เนี่ย ให้บ่าวดาวเพิ่นมาหดน้ำบัดนี้ หดกะเช้าเที่ยงแลงเนาะ สามเวลา รักษากัน วิธีรักษาก็ได้ แต่เฮือนเห็ดเฮาติสิไปแหละ ปีหน้าก็ปลูกคือเก่าหั้นแหละ พอได้เก็บ อีกบ่โดนนี่ก็ มันก็สิหญ้าออกแล้ว ฮอดเดือน 4 เดือน 5 ก็หญ้าออกแล้ว บัดนี้สิได้กินเห็ดธรรมชาติแหละ เห็ดตามโคกตามป่า เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดรวมมิตรนั่นแหละ หลายๆ เห็ด
มันแก่เกินไป
บ่าวดาวกำลังหดเห็ด พอเก็บแล้วเนาะ ตอนเที่ยงจั่งเก็บ นี่สวนผักเฮา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ โอ้ย ไปเก็บบักถั่วก่อน <laughs> สิไปกินกับอันน่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปตอนเช้า โอ้ย ผักบุ้งแตกขึ้นมาใหม่ เบิ่งดู งามอีหลีผู้พี่น้อง ป้า ถูกอ่อนๆ ซะนี่ ผักบุ้ง ผักบุ้ง เฮาเอาอันน่ะ กรรไกรน่ะหนีบตัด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  แต่มันแตกขึ้นมาใหม่ งามอีหลี เก็บบักถั่ว มันอยากหมากสั้นนะ หากดอกมันหลายอยู่ หากหมากมันสิสั้นลง มันบ่ยาว กอไผ่เฮา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ขอบใจหลายๆ เด้อ ไปแล้ว สำบายดี